แม่
ปิดแบบแต่กลัวเขา
เดี๋ยว ดู
ให้ยายถ่าย
ปิดนะ ปิดปืน
ให้ยายถ่าย
กลัวมันตกอ่ะ
อันนี้ขาลงทับเบิกนะคะ ตรงน้ำเพียงดิน มีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า แม่ถ่ายไปนั้นให้ดูหน่อย บรรยากาศ แม่ก็ดูหน้าจอด้วย <laughs> ว่ามันสวยแค่ไหน ว้าว นู่นค่ะ ลมเก่าค่ะหายเขาเห็นลมเก่าไหมคะคุณยายนู่นเลยค่ะลมเก่าค่ะ นี่ สวยมาก ถนนหน่อยสิคะคุณยาย
เอา
อันนี้คือถนนทับเบิกนะคะดู ก็โค้งเบาๆค่ะ หักศอกเบาๆฟิว หักศอกเบาๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ยังธรรมดานะคะ ข้างบนนี่ จัดหนักกันนี้ฮะ แต่อากาศดีดอกไม้สวยบรรยากาศดี ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวทับเบิก อันนี้ให้ยายถ่าย วิดีโอให้นะคะ เอาไว้ให้เพื่อนๆดู ว่าทับเบิกก็น่าเที่ยวหมดโควิดแล้วมากันนะ ตอนนี้โควิดยังอยู่ก็อยู่ห่างๆกันก่อนเนาะ
ต้องสู้
เที่ยวทับเบิกนี้ต้องปลายฝนต้นหนาวสวยมาก เพราะว่าหมอก เที่ยวหน้าฝนก็จะหมอกเยอะหน่อย ดูทางนะครับโหดไหมครับ เป็นการตัดสินใจในการขับรถนะคะว่าคนที่อยากมาก็ต้อง เผื่อใจเรื่องของการขับรถไว้นิดนึงแต่ว่าถนนดีหมดแล้วนะคะ เขาทำแบบ ถนนดีเมื่อก่อนนี้มานี่ต้องแบบวัดใจนิดนึงว่า จะยังไง แต่เดี๋ยวนี้นี่ถนนดีมาก แต่ถ้ามาช่วงรถติดๆนี่ เคยมีเหมือนกันนะคะที่แบบว่าขับมาแล้วแบบ รถคันหน้าไม่ขึ้นนะเราอยู่หลังแล้วเราแบบตอนนั้นใช้รถคันเก่าเนาะโอ้โห คือแบบเสียวเลยอะ คือกลัวถอยหลังไง เมื่อก่อนนี้หน้าเทศกาลนี่จะแบบ อันนี้หน่อยเขาเรียกว่าคนเยอะมาก ทางขึ้นก็จะเยอะมาก
อืมใช่นะ
โอ้สวยมาก ไงก็ไม้หลุดก็หมายถึงโทรศัพท์ไปด้วยไง
ไม้มันบดหลุดหรอกโทรศัพท์มันจะร่วง
โน่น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 สาย
กินไปหาวไป
ก็ได้แบบนี้
ดูทางนะคะ ฟึ้ม หักศอกเบาๆ <laughs> หักศอกเบาๆ ไม่ดันมันลงก็ได้นะดันหัวมันลงก็ได้
ลงหรือขึ้น
หันลงนี้
ลงยังไง
มันจะได้ไม่เมื่อยไง ถนนหักศอกเบาๆโอ้ ก็ยังมีคนมาเที่ยวอยู่นะ แม่ถ่ายแบบดูมุมถนนดิ ให้เห็นมุมถนนดิ ว่าถนนคืออย่างเงี้ย <laughs> อยากให้เห็นถนนว่าเนี่ยถนนมันหักศอกอย่างเงี้ยเลยนะ อากาศดี โอเคครับแค่นี้ละครับ พอแล้วแหละ โอ้ลมเก่า เมืองลมเก่านะครับข้างล่างด้วยนะคะ นี่เราว่ายังอยู่ข้างบนอยู่นะเนี่ย
อร่อยมากเลย
ก็หิวข้าวซะงั้น พอแล้วมั้งจุดถ่ายอะไรก็ได้แม่
บ๊ายบาย
<laughs> สร้างความลำบากให้ยายมาก <laughs> ให้ยายถ่ายวิดีโอ
สกปรกเนี่ย
พอลงมาแล้วอากาศเริ่มร้อน ขึ้นไปได้ไหม
โอเค
<laughs> ไปบุญไม้ ขอบคุณโอเค โอ้โห ดูทางครับ
ถ่ายยังไงไม่ได้เห็นทาง
นี่ไง แม่กดโทรศัพท์ลงดิ
ตรงนี้
เออ นั่นแหละ เห็นไหม แม่จับเลยก็ได้ จับโทรศัพท์เลยก็ได้ ดึงเข้ามาใกล้ๆตัวเองแล้วจับถ่ายเหมือนถ่ายธรรมดาเลย ดันสายเข้ามา ดันไอ้ไม้เข้ามามันหดๆถ่ายเองเลยเนี่ย ดูดิ เห็นไหม นี่มาหนูจะถ่ายให้ดู ทำยังไงถึงจะรู้ ผ่านร่วง หมดแล้วนี่ถนนธรรมดาแล้ว ก็สวยบรรยากาศดี ทางลงทับเบิก ตอนนี้ลงจากน้ำเพียงดินมาเยอะแล้วนะคะ เกือบถึงตรงแถวอ่างศิลาละ อ่างศิลานี่เป็นบ้านอะไรนะคะ ถนนก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะนี่ก็จะประมาณนี้นะคะ อาเชฟ ก็จะประมาณนี้ อาเชฟ เบาๆโค้งเบาๆ ไม่รู้กี่ร้อยโค้ง
กินด้วยได้ไหม
ไม่ได้
ภูเขาสวยมาก
ว่า
ถ่ายกันนะคะ
ได้
ได้ได้
ทับเบิกก็จะขึ้นชื่อเรื่องของการปลูกกะหล่ำปี นี่เขาก็ขายกะหล่ำปีกัน
แต่เขาไม่กิน
<laughs> เขามากินกะหล่ำปีกัน ปุ๋ย <coughs> อ๋อ รถเสียที่เราขึ้นมาเมื่อกี้เจอ
อือฮึ
<coughs> ปิดเลยละ